Is my own life Channel วันนี้จะพาไปไหนบ้างตามมาครับ ขับรถ2ล้อมอเตอร์คาร์นะครับ ถนนเปียกปอนด้วยฝนตก <coughs> ลงมานะครับ ทีแรกกะว่า จะเจอน้ำฝนแบบ ท่วมท้นมากกว่านี้นะครับ ลุยฝนเข้ามาเลยทีเดียวนะครับ แต่บังเอิญว่า ฝนจะเบาลงพอดีนะครับ ก็เลยเดินทางสะดวกสบายขึ้น นะฮะ ก็ มาทักทายเพื่อนๆกันนะครับ ใครเข้ามารับชมรับฟัง นะฮะเป็นเพื่อนกันได้ เพิ่มเติมกำลังใจกันได้นะครับ ขี่รถไปฟังเพลงไปแล้วกันเนาะ รักคนมีคู่ ฉันรู้เป็นเพียงแค่ฝัน ดังเหมือนกระต่ายไม้จันทร์ ทุกวันฉันอิจฉาดาว เธอมีคู่ใจ คิดไปหัวใจปวดร้าว ดวงเดือนนั้นคู่ดวงดาว แต่เราเปลี่ยวเหงาเศร้าใจ รักของคนอื่น ขมขื่นสุดทรมาน นางฟ้าหรือคู่ซาตาน นับวัน พันผ่านเหงาใจ ดอกฟ้าสูงส่ง เอื้อมมือเด็ดคงไม่ไหว ได้ชมแค่แสงนวลใหญ่ คิดไปให้น้อยใจเรา กระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวันคงร่วงลงมา อยากเอื้อมมือโน้มกิ่งคว้า ลงมาจูบเดือนเย้ยดาว ท้องฟ้ากว้างใหญ่ มองไปให้ใจเปลี่ยวเหงา ฟ้าคงหัวเราะเยาะเรา หลงชมแค่เงาจันทรา รักคนมีคู่ ถึงรู้ว่าผิดศีลธรรม ยอมแม้หัวใจจะช้ำ ไฟรักยังปรารถนา รักของคนอื่น ขมขื่นสุดทรมาน กระต่ายน้อยลงคอยจันทรา หวังล่วงลงมาให้ชม ก็ยังคงเดินทางกันต่อไปนะครับ ไปไหนบ้างนะตามไปดูนะครับอย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะฮะ กระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวันคงร่วงลงมา อยากเอื้อมมือโน้มกิ่งฟ้า ลงมาหาจูบเดือนเย้ยดาว ท้องฟ้ากว้างใหญ่ มองไปให้ใจเปรียวเหงา ฟ้าคงหัวเราะเยาะเรา ลงชมแค่เงาจันทรา รักคนมีคู่ ถึงรู้ว่าผิดศีลธรรม ยอมแม้หัวใจจะช้ำ ไฟรักยังปรารถนา รักของคนอื่น ขมขื่นสุดทรมาน กระต่ายน้อยลงคอยจันทรา หวังล่วงลงมาให้ชม ครับก็จบไปหนึ่งผลงานเพลงนะครับกระต่ายหมายจันทร์นะฮะ รักคนมีคู่ฉันรู้เป็นเพียงแค่ฝัน ดังเหมือนกระต่ายหมายจันทร์ทุกวันฉันอิจฉาดาวนะฮะ ครับก็ยังคงเดินทางกันต่อไปนะครับ จะไปถึงไหนกันบ้างเนาะนะครับ มาต่อกันสักผลงานเพลงนะครับฟังให้เป็นเพลงด้วยกันละกันนะครับ ก้าวไปดั่งใจฝัน รุ่งอรุณมาแสงสุริยาส่อง เสียงนกยังก้อง บรรเลงเพลงกล่อมไพ สุดขอบฟ้าทาสีทองผ่องอำไพ ส่งสัญญาณให้ชีวิตได้ ฝ่าฟัน ฟังเพลงเป็นเพลงนะครับ แดดจ้ากลางวัน เพราะสุริยันแผดกล้า มาเถิดเรามา ก้าวไปดังใจฝัน หากเหนื่อยล้า จงมองแสงแห่งตะวัน ส่องเป็นสัญญาณ ก้าวไปด้วยไฟแรง ความล้มเหลวเป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์ ใช่จิตวิญญาณของฉันจะแหลกลงไป จะสักกี่ลม ก็จะลุกยืนขึ้นใหม่ สู้สุดหัวใจ ให้มันแกร่งเกินคน ฟ้าเป็นพยาน ฉันไม่มีวันยอมแพ้ ฉันยังแน่วแน่ ในความหวังของตน คนสำเร็จไปก่อน เราเขาก็คน บากบั่นอดทน จนมันถึงเส้นชัย คืนค่ำยามมา พอแสงจันทรางามผ่อง ยิ่งมืดยิ่งมองเห็นดาวพรางพรายประดับฟ้า ฟ้าล้อมเดือนอยู่เรียงราย จงก้าวต่อไป เส้นชัยอยู่ปลายทาง นะฮะเพลงเขาร้องเพราะนะครับก้าวไปดังใจฝันนะฮะผมร้องบ้างก็ประมาณนี้แหละนะครับ ครับก็มาต่อกันที่นี่เลยนะครับ แม่ นะครับลืมวัดซะงั้นนะครับวัดอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว ลืมวัด ลืมไปนะครับพามาดู ต้นมะขามนะครับที่ล้มไปเมื่อปีก่อนนะครับ เขาได้เก็บไว้ในวัดเนาะก็ผ่านไปแวะเข้าไปดูนะครับ เป็นต้น มะขาม ยักษ์นะครับ มะขามใหญ่นะครับมาโค่นไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมลืมแล้วเลยทีเดียวว่าเขาเก็บเอาไว้ที่ <coughs> วัดอะไรนะครับ นะฮะ นี่นะครับไม่ได้ดูข้อมูลนะฮะว่าวัดอะไรเนาะ ผมลืมแล้วว่าเก็บไว้ที่วัดอะไรนะครับ ก็มาดูภาพกันนะต้นไม้ต้นมะขามนะครับ คือดูสภาพนะฮะมันก็เป็นลักษณะ ต้นมันกลวงหมดแล้วเนาะตั้งแต่โคนจดปลายอ่ะ มองทะลุกันเลยอ่ะเนี่ยที่เขาเอามา ตั้งไว้เนี่ยเนาะนะครับเขาก็เอาผ้าคลุมไว้เป็น เหมือนกับคล้ายๆ ลักษณะว่าต้นไม้เก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยเนาะเหมือนกับ ต้นตะเคียนอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เอาพวงมาลัยอะไร ไปคล้องคอกันนะไปคล้องคอว่าไปคล้องไปแขวนกันนะครับ พูดไปเรื่อยเนาะ นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าใครถูกเลขถูกหวยบ้างหรือเปล่านะครับรู้สึก พวงมาลัยก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ผ่านไปอยู่ข้างๆถนนแวบๆไปเอ้า เขาเก็บไว้ตรงนี้เหรออะไรเงี้ยเนาะแล้ว ก็เลยแวะเข้าไปดูนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับเป็นภาพ ที่สถานที่เขา ปรุงมุงไว้อย่างดีนะครับทำร่มเงาไว้อย่างดีนะครับ เก็บต้นมะขาม นะครับที่มีอายุ เท่าไหร่ไหมนะผมลืมอีกแล้วว่ากี่ร้อยปีไม่รู้ผมก็จำไม่ได้นะโอ้ยอ้าวมาดูกันต่อที่ การทำข้าวแคบ นะฮะพอดีผ่านไปเห็นแม่ค้าขายข้าวแคบอยู่ก็เลย เข้าไปดู ไปดูปุ๊บเขากำลัง ทำกันอยู่พอดีเลยนะอาจจะพูดจะรีบไปไหนเนี่ย นะครับข้าวเกรียบปากหม้อนั่นแหละเขาก็ ทำแบบลักษณะข้าวเกรียบปากหม้อนะแผ่นใหญ่ๆนะครับแล้วเขาก็ เอาไป วางใน แผ่นลี่นะครับอันนี้นี่เจ้านี้วางบนแผ่นลี่นะครับแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็ เขาก็จะเอามา ขายกันนะครับ7แผ่น10 บาทนะฮะ7แผ่น10 บาทก็เคี้ยวกินได้เลยนะครับหรือไม่ก็ เอาไป <coughs> ใส่หม้อข้าวนะฮะ ตอนที่เราหุงข้าวนะใส่หม้อข้าวปุ๊บเราก็ให้มันอ่อนลงเราก็เอา จะเอาผักเอาไข่เอาหมูเอาอะไรไม่รู้แหละมา ใส่ให้พันกินได้เลยนะครับแต่ส่วนมากแล้วเขาจะ กินกันแบบแห้งๆนี่แหละนะครับแต่มันก็มี ที่ว่า มาดัดแปลงนะครับทำกินอะไรกันได้ นะครับใส่อะไรกินกันไปนะครับ มันก็มีต่อมามันก็เป็นข้าวพันผักนะครับพอดี ผ่านมาตรงนี้มันไม่มีร้านข้าวพันผักมันก็เลยไม่ต่อเนื่องนะครับก็เลยทำเอามาให้ดูได้แค่นี้นะครับ <laughs> ว่านี่เขาทำ เอาไปไปมาก็มากินข้าวเย็นกันนะครับ มากินข้าวเย็นกันนะครับตอนเย็นพอดีนะครับ เย็นวัน นั้นนะครับกับเช้าวันนี้นะครับโอ้โหผัดเผ็ดปลาไหลนะฮะ หิวเลยทีเดียวนะครับกินไปแล้วแท้ๆนะฮะ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ วันนี้ได้กินช้อนเงินช้อนทองด้วยนะครับ สงสัยจะรวยเร็วๆนี้ว่างั้นนะครับ อาหารเช้าผ่านไปอาหารกลางวันนะครับนี่เลยนะครับ ข้าวผัดต้มยำทะเลนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับนำมาฝากกันมาทักทายกันนะครับใครจำกันได้บ้างเอ่ยนะครับผมที่จุก Is my own life สวัสดีครับ